ไปชมเกมกันต่อฮะบอลยังอยู่เนี่ย Pongket Gang ฮะ เดินไปข้างๆมาทางฝั่งซ้ายฮะแล้วเสียบอลให้ทางชันชัยฮะจังหวะนี้ลองก็ หลุดออกหลังไปฮะ อย่างเดียวเลยพี่ บอลถึงผู้รักษาประตูฮะมานี่นะทางกลับซ้ายเอาทางภูเก็ตเอฟซี เอาละครับจังหวะนี้จะเสียบอลไว้ก็ยังได้อยู่ฮะยังเก็บบอลไว้ได้จังหวะนี้ก็แท็กกันมาก็ยังฟาวล์ เราไปชมฟรีคิกลูกนี้ฮะ นี่ยกยาวผู้รักษาประตูยังไม่ผ่านนะเสมอชัยฮะจากทางด้านจังหวะนี้เก็บบอลได้ชันชัยก็มันยังไม่ได้ฮะจังหวะนี้เสียบอลให้ทาง Pongket Gang ครับจะพาบอลขึ้นไปฮะอยู่ที่เบอร์สิบมันจะทำจังหวะนะเสียบอลให้ชันชัยมาที่เสมอชัยผู้ท้าแล้วมันอยู่ที่นี่ฮะหาด้านลงฮะตรงกลางฮะแล้วมาตั้งกันใหม่ที่สอนรามสุวรรณโน อ่าครับบอลยังอยู่ที่ฮะผู้รักษาประตูฮะณัฐพลศรีนา แล้วมาอยู่ที่ฝั่งขวาวิรพัฒน์นะ บอลมาทางนี้ณัฐพลศรีนา ณัฐพลศรีนาจังหวะยาวๆมาจังหวะนี้ก็เก็บบอลลงไว้ไม่ได้ ยังเสียบอลให้ทาง Pongket Gang นะจังหวะนี้ยังเก็บบอลลงไม่ได้จังหวะนี้ก็ ท่านผู้ชมฟรีคิกลูกนี้ฮะ เราชมฟรีคิกลูกนี้ฮะ ของทางเนี่ยสี่ซับฮะ เนี่ยก้มหน้ามาใส่ซ้ายแล้วก็ยังไม่ผ่านกำแพงฮะยังเก็บบอลไว้ได้อยู่ฮะอยู่ที่วีรพัฒน์นะเสียบอลให้ Pongket Gang ฮะเกมส่วนนะยังได้บอลอยู่ฮะวีรพัฒน์ แล้วออกบอลไปที่นะสอนรามสุวรรณโนฮะยังมาตั้งนี่กันใหม่ฮะนี่นะนพลศรีนา บอลยังอยู่ที่สอนรามสุวรรณโนฮะแล้วออกบอลมาที่ตรงกลางฮะยังทางวีรพัฒน์นะ แล้วมาตั้งกันใหม่ฮะสอนรามสุวรรณโน อ่าครับบอลยังอยู่ทางด้านนี้หานรงค์ฮะหานรงค์ยังคึงอยู่ยังไม่เร่งไม่รีบฮะตีบอลมาที่ข้างหลังฮะมาที่วีรพัฒน์ บอลยังอยู่วีรพัฒน์นะจังหวะนี้จะยกมาก็ยังไม่มีใครฮะมือเข้ามือผู้รักษาประตูไป จังหวะนี้ยกยาวมาจังหวะนี้ก็ หลุดเข้ามือผู้รักษาประตูไว้ฮะออกบอลนะณัฐพลศรีนา แล้วให้เกมมาเนี่ยทางวีรพัฒน์นะสง่าภักดีฮะจังหวะนี้ยังคึงอยู่ยังล็อกได้ วีรพัฒน์นะยังเก็บบอลได้ฮะมาที่หาณรงค์ยังคลองเข้าซ้ายย้ายเข้าขวาจังหวะนี้ยังไม่เร่งไม่รีบฮะจังหวะนี้ยังหาเพื่อนไม่เจอก้มหน้ามาใส่ซ้ายแล้วก็ บอลหลุดออกหลังไปฮะ หรือเป็นลูกตั้งเล่นขึ้นมาจากผู้รักษาประตู ของทางนี้ Pongket Gang จังหวะนี้โยกยาวๆมาบอลยังอยู่ที่เจ้ากัดนะเจ้ากัดเก็บบอลลงก็ไม่ได้ฮะเสียบอลในทางวีรพัฒน์ทางอาพักดีไปแล้วจังหวะนี้คลองบอลมาก็ยังไม่ได้ฮะเจ้าอามาวีรพัฒน์อาวีรพัฒน์ยังบังบอลอยู่มาตั้งกันใหม่ฮะที่ผู้รักษาประตูอย่างเบียร์ณัฐพลศรีนา เอาละครับไปชมเกมต่อฮะอยู่ที่เบียร์ณัฐพลศรีนาออกบอลมาที่หานรงค์ฮะเจ้าบอลนะจังหวะนี้ยังไม่ได้ฮะยังเสียบอลให้ทาง Pongket Gang ฮะจะไปเกมสวนนะจังหวะนี้ยังอยู่ที่ทางซ้ายของทาง Pongket Gang ทำบอลหลุดออกเข้าไป เราดูลูกนี้ เป็นลูกเตะมุมเข้ามาของทางนี้ Pongket Gang อะ ครับ Pongket Gang อาจจะเล่นลูกนี้เข้ามาจังหวะนี้ยกมายาวๆยังไม่มีใครนะทำบอลหลุดออกข้างไป เราเป็นลูกทุ่มเข้ามาเนี่ยทางสี่ซับเอฟซีจะทุ่มมาบอลยังอยู่ที่หน้าทางด้านเนี่ยเบียร์ณัฐพลศรีนา เบียร์ณัฐพลศรีนามาที่สอนรามสุวรรณโนยังจะเสือยังได้บอลอยู่ฮะ ไม่รีบไม่รีบมาเจ้าเสือออกบอลมาที่นะเจ้าบอลฐานลง บอลฐานลงนะจังหวะนี้ยังหาเพื่อนอยู่ฮะจังหวะนี้หลอกมาก็ยังได้อยู่บอลฐานลงนะบอลยังอยู่ที่บอลฐานลงจังหวะนี้เสียบอลให้ Pongket Gang หรือไม่ยังไม่ได้ฮะยังอยู่ที่บอลฐานลงนะจังหวะนี้มาตั้งกันใหม่ที่เสือสอนรามศรีนา สอนรามมาออกเกมมาที่นะเบียร์ณัฐพลศรีนายังได้บอลอยู่ จังหวะนี้ยกมายาวๆเป้าหมายอยู่ที่เจ้าอ้ำวีรพัฒน์นะดูดบอลลงได้ดีฮะจังหวะนี้ยังได้บอลอยู่อ้ำวีรพัฒน์ยังบังอยู่ฮะยังไม่เล่นไม่รีบมาพลิกเข้าขวามาจังหวะนี้ก็ยังไม่ผ่านมือผู้รักษาประตูทาง Pongket Gang ฮะ เราไปชมเกมมาต่อฮะจังหวะนี้เสียบอลให้ทางเจ้ากรนะเสมอชัยภูชามาที่เจ้าเสือสอนรามสุวรรณโนอ่าแล้วเสือสอนรามสุวรรณโนยังออกบอลมาจังหวะนี้ให้บอลมาให้บอลมาที่เจ้าตัวบอลนะหันลงนะเราไปตั้งกันใหม่ฮะที่เจ้าอ้ำวีรพัฒน์นะ เรามาดูนะบอลลูกนี้นะออกบอลมาจากผู้รักษาประตูทางทางด้านเจ้าเบียร์ณัฐพลศรีนามาที่เสือสอนรามยังคล้องบอลไว้ได้อยู่ยังทำบอลหลุดออกข้างไปหรือไม่จังหวะนี้มาที่นะเบียร์ณัฐพลศรีนาเรามาตั้งกันใหม่นะที่ผู้รักษาประตูของทางซีทับเอฟซี นะครับซีซับเอฟซีจังหวะนี้ป้ายบอลมาทางซ้ายมาที่อาวีรพัฒน์นะจังหวะนี้เก็บบอลลงได้วันวันดีไซก้อยมาก็ยังไม่ผ่านนะยังจะให้ทาง เริ่มลูกตั้งเตะขึ้นมาของทางนี้ครับ Pongket Gang อะ จังหวะนี้เล่นสั้นๆมาตรงกลางนะวันนี้จนหนุ่มมาจังหวะที่ไปมาทางซ้ายแล้วยัง เก็บบอลลงไม่ได้ฮะแล้วก็เสียบอลให้ทางสี่ทับเอฟซีแล้วจังหวะนี้แล้วก็ฟาว เราไปชมฟรีคิกลูกนี้เนี่ยสอนรามสุวรรณโนอยู่ที่บอลนะเรามาตั้งกันใหม่ที่เบียร์ณัฐพลศรีนาผู้รักษาประตูทางซีทับเอฟซีเอาละครับออกบอลให้เกมมาทางเนี่ยเสือสอนรามศรีนาเอาละครับดูจังหวะทำเกมมาจังหวะนี้ยังไม่ได้ยังเสียบอลให้ทางเนี่ยเสมอชัยบุญทามาที่อาวิรพัฒน์ทางอาวิรพัฒน์ยังได้บอลอยู่ว่าดูว่าดูจังหวะทำเกมมาจังหวะนี้ก็ยังไม่ผ่านเนี่ย Pongket นะ Pongket Gang ยังอยู่ที่เบอร์หกสิบเจ็ดนะจังหวะนี้โดนบีบเร็วก็ยังเสียบอลให้ทางซีทับเอฟซีแล้วก็ฟาวล์ ไปดูตัวต่อฮะออกบอลมานะครับผู้รักษาประตูมาชมกันต่อฮะมานี่ไหลบอลคืนแล้วผู้รักษาประตูมาจังหวะนี้ตัดบอลไว้ไม่ได้ฮะยังอยู่ที่ Pongket Gang ฮะจังหวะนี้ยังอยู่ที่ฮะทางด้านขวาขวาอย่างทางด้านจอมมันนะยังเก็บบอลไว้ได้อยู่ฮะจอมมันนะยังไม่เร่งไม่รีบมาจังหวะนี้เราเคาะเข้าซ้ายมาแล้วจะพาบอลไปฮะยังไม่ได้ฮะยังอยู่ที่ทางด้านเบอร์หกสิบเจ็ดนะยังเก็บบอลไว้อยู่ฮะดูจังหวะทำเกมมาจังหวะนี้ให้เจ้าหนุ่มก็ยังบอลแรงออกถึงผู้รักษาประตูไป ดูจังหวะออกบอลมาเบียร์ณัฐพลศรีนายังอยู่ที่นั่นนะอ้ำวีรพัฒน์นะ เราไปดูเกมกันต่อฮะอยู่ที่บอลนะเบียร์ณัฐพลศรีนาจังหวะนี้ลองยิงมาไกลๆแล้วก็ยังเรียบไม่ได้ฮะแล้วติดเซฟผู้รักษาประตูหลุดออกข้ามไป ดูประตูนะดูประตู
ไม่ไม่ตามทุกจังหวะเลย ดูประตูด้วย เดี๋ยวน้ำหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยว
เรามาชมเกมกันต่อฮะลูกทุ่มเข้ามาของทาง สี่ สาม เอฟ ซี ฮะ เดี๋ยวทุ่มลูกนี้เข้ามา สี่ สาม เอฟ ซี นะครับดูจังหวะทำเกมมาอยู่ที่อ้ำวีรพัฒน์เก็บบอลลงไม่ได้ฮะจังหวะจังหวะทำเกมมาทางข้างหลังจังหวะนี้ปั๊มบอลมาก็ทำบอลหลุดออกหลังไป เดี๋ยวไปดูลูกเตะมุมลูกนี้เข้ามาเนี่ยทาง สี่ สาม เอฟ ซี ฮะ
เนี่ยครับ แทนที
สี่ สาม เอฟ ซี จะเตะบอลลูกนี้เข้ามา นะครับดูจังหวะป้ายมาให้เจ้าบอลจังหวะนี้ก็ยังไม่ผ่านมือผู้รักษาประตูฮะอะไรเก็บบอลไม่ได้ยังเซฟไปดีผู้รักษาประตูฮะคงเกตเอฟซียังไม่เล่นไม่ดีปฏิบอลมาที่เบอร์หกสิบเจ็ดนะดูจังหวะทำเกมมาจังหวะนี้ทำเกมมาทางฝั่งซ้ายเอาทาง Pongket เอฟซีอะไรยังได้บอลอยู่ฮะตีเข้ามาฝั่งฝั่งซ้ายฮะจังหวะนี้จะพาล็อกเข้าขวามาก็ยังทำบอล หลุดออกข้างไป ชมเกมมาต่อบอลยังอยู่ที่ทางด้านนะชัชวานนะ ชัชวานบนเขียวนะออกบอลทำเกมมาที่เบียร์ณัฐพลศรีนา อยู่ที่ผู้รักษาประตูว่าจังหวะนี้ยกยาวๆมาเป้าหมายที่ชัชวานนะก็ยังยังไม่ผ่านเนี่ยทาง Pongket Gang ฮะยังเก็บบอลลงไว้ได้จังหวะนี้แล้วเสียบอลในทางชัชวานเบนชัชวานจะพาบอลมาเบนชัชวานดูจังหวะทำเกมมาลูกนี้จังหวะนี้ปั่นมาทางตรงกลางมาที่อาวิรพัฒน์ก้มหน้ามาจะใส่ขวายังไม่ได้จังหวะนี้ล็อกหลอกจังหวะนี้ก็ยังบอลได้บอลอยู่แล้วเสียบอลในทาง Pongket Gang ฮะยังดีบอลมาใส่ก้อยมาจังหวะนี้ก็ยังไม่ผ่านนี่ฮะฟาว ดูเกมมาต่อฟรีคิกลูกนี้อย่างนั้นเจ้าหนุ่มมายังไม่ผ่านเนี่ยผู้รักษาประตูยังทางด้านนะเบียร์ณัฐพลศรีนาอาจจะเป็นบอลทำ Pongket Gang ปาดมาก็ยังไม่ผ่านเนี่ยณัฐพลศรีนาเซฟยังได้ดีอาจจะมาดีใต้ก้อยมายังไม่ผ่านนะ ยังอยู่ที่บอลนะเนี่ยเบียร์ณัฐพลศรีนา ยังได้บอลอยู่ฮะจังหวะนี้จะพาบอลมาเองฮะเล่นสั้นๆนะให้บอลทำเกมมาจังหวะนี้เสมอชัยภูริธาออกบอลมาที่นะเจ้าบอลหานั้นลงนะยังได้บอลอยู่เอาละครับจะพาบอลเข้ามามาตั้งกันใหม่ที่อาวิรพัฒน์นะ แล้วข้ามมาเลยฮะทางสอดตอนลามมาใส่ขวามาแล้วก็เรียบเรียบเรียบเลย และแอคเลยฮะยิงที่ตีนตึงที่หน้าฮะ
เดี๋ยวน้ำ โอ้ผู้จัดการไม่ดูแลเลยวะ ดีแล้ว
หนึ่งประตูต่อศูนย์นะ สีทับเอฟซีขึ้นนำไป เราชมกันต่อฮะเนี่ยครับยังมีพอมีเวลาของทางด้าน Pongket Gang ฮะออกบอลไปที่นะเซนเตอร์แบ็กตัวสุดท้ายครับทาง Pongket Gang อ่าครับไม่เร่งไม่รีบมาจังหวะนี้ตีบอลมาทางซ้ายมาที่เจ้าเนียบฮะยังได้บอลอยู่ฮะเจ้าเนียบพาบอลขึ้นมาจังหวะนี้จะป้ายมาก็ยังไม่ผ่านเนี่ยของทางซีทับเอฟซี อ่าดูลูกทุ่มของลูกนี้เข้ามา ยังอยู่ที่ทางด้านเนี่ย Pongket Gang ยังเก็บบอลได้อยู่ฮะเราดูจังหวะทำเกมมาให้เบอร์สิบฮะอย่างเจ้าทางด้านเจ้ามันนะจังหวะนี้ล็อกเข้าขวามายังได้อยู่ฮะจังหวะนี้ก้มหน้ามายังไม่ให้ใครมาตั้งกันใหม่ที่เจ้าหนุ่มฮะ เราดูจังหวะทางเกมมายังอยู่ที่ด้านเนี่ยเบอร์เก้าสิบเก้ายังอยู่ทางด้านของ Pongket Gang จังหวะนี้เสียบอลในชัชวานแล้วดีดมาแล้วก็เรียบฮะเรียบร้อยฮะ แล้วเป็นจังหวะพลาดนะ
ไม่ให้ประสบการณ์มันก่อนนะ ออกบอลไวๆหน่อยตา หมายลูกเอาหมาย
ชมเกมกันต่อฮะอยู่ทางที่บอลนะเป็นทางด้านเจ้ามันนะ จังหวะนี้อยู่ที่บอลเป็นทางด้านเจ้ามันนะเรามาตั้งกันใหม่ฮะอยู่ทางด้านเจ้าเนี้ยว่าดูจังหวะเจ้าเนี้ยทำเกมมายังให้บอลมาจังหวะนี้ดูจังหวะทำเกมมาที่อยู่ที่เจ้าก้านยาวเอาละจังหวะนี้พาล็อกดีเส้นมาก็ยังไม่ผ่านเนี่ยของทางสีทับเอฟซีหลุดออกข้ามไป เป็นลูกทุ่งเข้ามาแล้วทำ Pongket Gang ฮะ ดูจังหวะทุ่งทำเกมมาอยู่ที่บอลที่จะหนุ่มมาจังหวะนี้เจ้าการยาวจะพาบอลไปก็ยังเสียบอลในทางสี่ทับเรามาที่เบนชัชวานนะจังหวะนี้ปาดบอลมาก็ยังไม่ผ่านมือผู้ หลุดออกข้างเอากลางไหม เตะมุมลูกนี้มาฮะที่อ้ำวีรพัฒน์นะวีรพัฒน์สง่าพักดีจังหวะนี้ยังได้บอลอยู่ดูจังหวะทำเกมมาที่เจ้าบอลหันแล้วลงจังหวะนี้แล้วเสียบอลให้ทาง Pongket Gang อารามาที่เจ้าหนุ่มมาจะตัดเกมลูกนี้ได้เจ้าหนุ่มพาบอลไปจังหวะนี้ก้มหน้ามาใส่ขวาก็ยังไม่ ข้ามคานออกไปฮะ
ก้าวหนึ่ง จี้ไปก้าวหนึ่ง จี้ไปไหน
ดูจังหวะเปิดเกมมาเป้าหมายอยู่ที่เนี่ยเบนชัชวานนะแล้วดูดบอลลงได้สวยฮะจังหวะนี้มาที่เสมอชัยภูชาแล้วตัดเกมได้ครับ Pongket Gang แล้วจังหวะนี้แล้วก็ฟาวล์
เดี๋ยวน้ำให้น้อง ดีแล้วลูกครับ
อยู่ที่บอลน่าจะเป็นทางด้านนี้ ผู้เล่นที่ลงมาใหม่อะอย่างทางด้านออฟชนันนะจังหวะนี้ยกยาวๆให้เป้าหมายอยู่ที่เจ้าหนุ่มฮะยังเก็บบอลลงไว้ได้ดีฮะจังหวะนี้ป้ายบอลมายังไม่ผ่านเจ้าอ้ำวีรพัฒน์อะไรเป็นเกมโถนะสีทับเอซีมาที่บอลเสมอชัยภูชาอ่าเสมอชัยภูชาดูจังหวะทำเกมมาที่เบนชัชวานนะจังหวะนี้กระโดดบอลมาจังหวะนี้เป้าหมายเจ้าบอสเราโมงมาลูกนี้ก็ทำบอลหลุดออกหลังไป ไม่ได้สะบัด สะบัด จังหวะทำเกมมาลูกนี้อยู่ให้บอลนะจะเป็นออปชั่นนั่นทำเกมมาลูกนี้มาที่เนี่ยหนุ่มมาเจ้าหนุ่มมาจะพาบอลได้แล้วจังหวะนี้แล้วก็ฟาวล์จังหวะโดนแซงข้างหลังอ่ะ จังหวะบอลไม่ตรงจุดฮะ ดูจังหวะทำเกมมาอยู่ที่ผู้รักษาประตูของทาง Pongket Gang จังหวะนี้ยกยาวๆมาฮะเป้าหมายอยู่ที่ดมมันนะยังไม่ได้ยังเก็บบอลลงไว้ไม่ได้เสียบอลให้ทางสี่ซับเอฟซียังได้อยู่ของทัพ Pongket Gang เอาละครับเข้ามานะตีบอลมาตรงกลางดูจังหวะทำเกมมาที่ที่ไอ้การยาวลองใส่ขวามายังไม่ผ่านมือผู้รักษาประตูอย่างทางด้านเบียร์นัทบุตรีนาครับดูจังหวะทำเกมมาเป้าหมายอยู่ที่นะเบนชัชวานแล้วเก็บบอลลงไว้ได้นะเก็บบอลลงไว้ได้ดูเบนชัชวานนะจังหวะของเข้าขวามาก้มหน้ามาใส่ขวามาแล้วก็ หลุดเสาไปนิดเดียวฮะ แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันนะเป็นทางด้านนี้สี่ซับเอฟซีเอาชนะ Pongket ไป